แล้วก็การเอาไว้อาวุธนะครับ ทั้งสองเกมเป็นการทำไว้ที่ผิดวิธีนะครับปืนที่ไว้ถูกวิธีจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ มีสายคล้องอย่างถูกต้องมีกระเป๋านะครับกระเป๋าซองปืน แต่ว่าในเกม PUBG และ Free Fire ไม่มีนะครับไม่มีทั้งสายสะพายและซองปืนเลย เป็นอะไรที่ผิดพลาดอย่างมากเลยครับ ถือปืนของ ตัวเกมนะครับทั้งสองเกมเลย จะถือในท่าลักษณะแบบแบบนี้ ถามว่ามันผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับผู้หญิงก็ก็ชอบจับแบบนี้อ่ะ ก็ชอบจับแบบนี้นะอ่ะอันนี้ของ PUBG นะของ Free Fire ก็จะจับด้านหน้านะครับจับกระบอกหน้าแบบนี้ อ่ะถามว่ามันถูกวิธีทั้งสองแบบไหมมันก็ถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่ผิดนะครับ ก็จะเป็นการ เปลี่ยนอาวุธอ่ะสมมติว่าผมถือปืนยาวอยู่ปุ๊บจะเปลี่ยนปืน อ่ะผมได้ผมจะเอาปืนยาวลงก่อนแล้วถึงจะเอาปืนพกขึ้นมา อ่ะแต่นี้ผมจะเปลี่ยนปืนพกปุ๊บผมจะเอาปืนพกเก็บก่อน แล้วถึงจะถือปืนยาวขึ้นมา ในส่วนนี้นะครับ PUBG ทำถูกวิธีนะครับ แต่ Free Fire ไม่ครับปืนแม่ง warp เลย เออปืนแม่ง warp อยู่ที่ขาเลยครับสมมติว่าผมถือปืนอยู่ปุ๊บปืนแม่ง warp อยู่นี่เลยแล้วจู่ๆแม่งก็เอามือหยิบปืนพกขึ้นมา อืม เป็นอะไรที่แปลกมากเป็นการโหลดกระสุนนะครับเวลาโหลดกระสุนปุ๊บถ้าเป็นปืนมันจะมีแม็กมันจะปลดแม็กทิ้งนะอ่ะสมมติว่าผมยิงไปกระสุนหมด ผมจะปลดแม็กยิงแม็กข้างในใส่แล้วปืนขึ้นมือ อ่ะปืนพกปุ๊บเอาปืนลงก่อนเอาปืนขึ้นมา ตั้งไป ปลดแม็กทิ้ง อ่ะ นี่คือ สิ่งอันนี้คือ PUBG ทำถูกครับ Free Fire ไม่ครับไม่มาแบบนี้เลย ยิงลูกหมด อ่ะแบบนี้เลยครับ Free Fire ยิง ยังมีอยู่ในกำแพงเปลี่ยนลูก อ่ะนี่คือ Free Fire ครับ แม็กไม่มีร่วงปลอกกระสุนไม่มีออกจากปืนเลย สุดยอดครับแต่ว่าอันนี้เป็นเสาบ้านผมนะเป็นเสาแพงก็ถ้าเกิด อ่ะถ้าเกิดอยู่ประมาณนี้ของ Free Fire ครับปืนแม่งจุ่มเข้าในกำแพงเลยปืนแม่งจุ่มเข้าไปเลยครับปืนแม่งจุ่มเข้าไปเลย มันมันไม่ใช่ครับอ่ะแต่ถ้าเป็นของจริงปืนจะต้องยกขึ้นแบบนี้ หรือชี้ลง อ่ะนี่คือสิ่งที่ถูกต้องผมจะทำให้ดูของจริงแบบรวดเร็วแบบ real time เลยเนาะ ของ PUBG จะว่าทำตกครับอ่ะผมเริ่มมา อ่ะนี่คือชี้กำแพงละนี่คือชี้กำแพงครับ อ่ะข้าง อ่ะ ชัดเจนนะครับว่า PUBG ทำถูกต้องนะ นี่คือของจริงก็จะประมาณนี้